ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้อง สองท่าน น้องแดนเซอร์ด้วยนะ สุดยอดมากเลยนะครับ เห็นแต่งตัวมาทีแรกตกใจนิดหน่อย นึกว่าจะมารำแก้บน สวยงามนะครับสวยงามก็อ่าก็ก่อนจะไป อ่าเรื่องต่อไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ อ่ารบกวนพี่ๆทั้งหลายนะครับ ทำสแกน
ไม่ตื่นอย่างนี้นะ
คิวอาร์ code หรือว่ากรอกแบบสอบถามให้เราหน่อยนะครับเพื่อจะได้ทราบนะฮะ
ไม่ตื่นร้อนมากเลย
ฮะ
ตามนะครับ
แต่หนูหนูจะถอดอีกแล้วเนี่ย
ไปทุกท่านนะครับท่านคือ
ได้ถอดได้
คิว อาร์ code
ใส่เสื้อคลุมไว้ดีกว่า
หืม อ้าว มาเจอกันได้ไงเนี่ย มาจากไหนครับสวัสดีกันครับ
เจ็ดวัน
เส้นหมี่กินไหม